สรุปให้พอดแคสต์ ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มินจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า Baby Sleep Training ฝึกลูกนอนยาวสไตล์คุณแม่ญี่ปุ่น คู่มือการนอนหลับง่ายๆที่ทำให้ผ่อนคลายทั้งแม่และลูก หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับการฝึกนอนยาวของทารกที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่น ด้วยยอดขายกว่า 170,000 เล่ม ที่ได้เล่าวิธีแก้ไขปัญหาการนอนหลับสำหรับแม่และลูก ที่เหมาะกับวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่น ซึ่งคนไทยก็สามารถนำมาใช้ได้ด้วยนะคะ มาจากประสบการณ์ตรงของผู้เขียนที่ต้องทนทุกข์จากการตื่นมาร้องไห้กลางดึกของลูกบ่อยๆ จนเขาได้ค้นพบวิธีมหัศจรรย์ที่ทำให้ทารกหลับสนิทค่ะ มาเริ่มกันที่ 3 ขั้นตอนง่ายๆในการแก้ปัญหาการนอนนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยก็คือปลุกลูกก่อน 7 โมง ขั้นตอนที่ 2 ลดเวลานอนกลางวัน และขั้นตอนที่ 3 30 นาทีก่อนนอน ให้ลูกเนี่ยนอนเป็นเวลาอย่างพอดีค่ะ เพราะว่าการตื่นสาย การนอนกลางวันเยอะ ทำให้ลูกนอนดึก แล้วก็ไม่ง่วงตอนกลางคืนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยพอประมาณ 6 โมงถึง 7 โมงเช้าก็ควรจะปลุกให้ลูกตื่นได้แล้ว ที่สำคัญเวลาเราปลุกเขาตอนเช้าเนี่ยให้ค่อยๆปลุกละมุนละม่อมหน่อย เพราะว่าเขาก็เหมือนเราอะค่ะ ถ้าเขาโดนปลุกกระทันหันก็จะอารมณ์เสียหงุดหงิด เราอาจจะเริ่มจากการเปิดหน้าต่าง เปิดเพลง และเวลาที่เขานอนกลางวันเนี่ยก็ให้นอนแค่วันละครั้งหรือว่า2ครั้งก็พอ เพราะถ้าเขานอนมากกว่านี้เขาก็จะไม่หลับตอนกลางคืนนั่นเอง และตอนก่อนนอนนะคะ เราเนี่ยไม่ควรหยอกเล่นลูกก่อนนอน เพราะว่าการที่เราไปเล่นหยอกคิกคักเนี่ยจะทำให้เขายิ่งตื่นเต้นไม่ง่วง และจะละเมอร้องไห้ตอนดึก เก็บไปฝัน หลับไม่สนิท ฉะนั้นเนี่ยพยายามไม่พูดคุยกับลูกในเวลาเข้านอนค่ะ แต่ถ้าจำเป็นเนี่ยก็ให้ใช้น้ำเสียงเรียบๆหรือว่าเสียงโทนต่ำแทน ที่เขาฟังแล้วเขาจะอยากนอนหลับนั่นเอง หัวข้อใหญ่ต่อไปนะคะ จะเป็นการเปลี่ยนวิธีการพาลูกเข้านอนค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงถึงเนี่ยคือกิจกรรมก่อนเข้านอนเนาะ กุญแจสำคัญของการที่จะทำให้ลูกเข้านอนเร็วก็คือการสร้างกิจกรรมก่อนเข้านอน และต้องใช้เวลากับลูกให้มีคุณภาพมากที่สุดค่ะ ควรกินข้าวมื้อเย็นเพราะทำให้ลูกเนี่ยเขาจะไม่หิวตอนกลางคืน และเคล็ดลับที่จะทำให้ลูกง่วงนอนได้ง่ายขึ้นก็คือการกินอาหารที่ส่งเสริมฮอร์โมนเมลาโทนินหรือว่าฮอร์โมนหลับ เช่นพวกเชอร์รี่หรือว่ากล้วย แต่ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยยังกินนมอยู่ก็ควรให้นมอยู่ห่างเตียง การอาบน้ำก่อนเข้านอนก็ควรอาบเพื่อความผ่อนคลายเพื่อให้อุณหภูมิในร่างกายลูกเปลี่ยนไปค่ะ ข้อ 2 ปล่อยให้ลูกนอนคนเดียว วงจรการนอนนะคะ คือลูกน้อยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะตื่นระหว่างการนอน 6-8 ครั้ง เพราะฉะนั้นเวลาลูกตื่นแล้วหันไปเจอพ่อกับแม่หรือว่าขวดนม เขาก็จะไม่กลับไปนอน เพราะฉะนั้นการปล่อยให้ลูกนอนคนเดียวเนี่ยก็จะช่วยให้เขาหลับได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อ 3 ห้องต้องเงียบสงบ ห้องของลูกนะคะ ควรจะไร้เสียงใดๆที่จะสร้างความทุกข์หรือว่าความตกใจใดๆให้กับลูก เพื่อเป็นกิจวัตรการนอนที่สงบและสร้างความเกี่ยวข้องกับการนอน สมองที่เงียบสงบจะสร้างความสามารถและทักษะ ให้เด็กน้อยในอนาคตได้ค่ะ ข้อ 4 กอดหอมลูกให้น้อยที่สุด พ่อแม่นะคะอาจจะฟังแล้วประหลาดใจแต่ว่าจากการวิจัยของคลินิกการหลับเผยว่าการกอดหรือว่าการหอมเนี่ยเป็นเหมือนการดูซีรีส์ตอนแรกจบและอยากต่ออีกตอน 2-3 ตอน ยิ่งหมายความว่ายิ่งเรากอดหอมลูกมากเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะยิ่งต้องการมากกว่าเดิมเท่านั้นค่ะ ข้อ 5 รักษาแสงสว่างให้เหมาะสม หลายครอบครัวนะคะใช้โทรศัพท์และเทคโนโลยีในการกล่อมลูกหรือว่าช่วยให้ลูกหลับ แต่สถาบันการหลับนอนเขาเผยว่าห้องควรมืดสลัวเพื่อให้ลูกหลับง่าย แต่ถ้าหากจะใช้เทคโนโลยีในการกล่อมลูกเนี่ยก็สามารถทำได้แต่ว่าเราต้องปรับในโหมดกลางคืนที่จะทำให้ลูกหลับง่ายมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายลดการออกกำลังกายและน้ำตาลก่อนนอน การวิ่งไปรอบๆหรือว่ายน้ำและเล่นเนี่ยอาจจะทำให้ลูกเหนื่อยและอยากนอน แต่ถ้าใกล้เวลาเข้านอนนั้นเนี่ยการออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ไม่เหมาะ เพราะว่าการออกกำลังกายจะยิ่งทำให้ลูกรู้สึกตื่นขึ้น เพราะทำให้ร่างกายตื่นเต้นตลอดเวลา ส่วนการบริโภคน้ำตาลก่อนนอนก็จะทำให้ร่างกายตื่นตัวอีกด้วยค่ะ ขอบคุณเคล็ดลับ 6 ข้อที่ผ่านมาจากบทความ 6 เคล็ดลับพาลูกเข้านอน ลูกนอนหลับยากแก้ปัญหายังไงจาก เว็บ The Asian Parent ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ Baby Sleep Training ฝึกลูกนอนยาวสไตล์คุณแม่ญี่ปุ่น หลักๆเลยเนี่ยคือพยายามอย่าให้เขานอนในตอนกลางวันเยอะๆ เพราะถ้าเขานอนกลางวันเยอะๆเขาก็จะไม่ง่วงตอนกลางคืน พยายามปลุกเขา 6-7 โมงเช้าโดยการค่อยๆเปิดม่านแล้วก็อย่ารีบไปปลุกเขา และก่อนที่จะพาลูกเข้านอนนะคะ พยายามพูดเสียงเบาๆ เล่านิทานก่อนนอน ห้ามเล่นพวกสื่ออิเล็กทรอนิกส์ อ่านนิทานให้ฟัง เท่านี้ค่ะ ก็ คุณพ่อหรือว่าคุณแม่ที่ได้ฟังอยู่นะคะ ลองนำไป ใช้กับลองนำวิธีนี้เนี่ยไปใช้กับลูกน้อยที่เขามีปัญหาการนอนอยู่เนาะหวังว่าจะทำให้ลูกน้อยนอนได้ดีขึ้นค่ะ หวังว่าคุณพ่อคุณแม่จะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย